สวัสดีค่ะ ฟังเสียงฝนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันจ้า ชมบรรยากาศฝนตกตกเพลินๆกันค่ะ อันนี้จะเป็นชวนชมจ้ะ เป็นเมล็ด เป็นฝักเป็นเมล็ดอะจ้ะ เดี๋ยวฝนหยุดตกเอาไปเที่ยวกันจ้า ฝนยังไม่หยุดตกเลย รอสักครู่จ้า แล้วฝนก็หยุดตกจ้าทุกคนก็มาชมดอกไม้สวยๆกันก่อนจ้า หลังฝนตกก็ ดอกไม้ก็จะสดชื่นมากสวยมากจ้า ระหว่างทางก็จะเห็นมี วัวแล้วก็มีนกเอี้ยงจ้ะ ยืนอยู่ ตรงต้นมะพร้าวจ้ะบรรยากาศต่างจังหวัด เนี่ยจ้ามีวัวนอนอยู่ด้วยจ้า นอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวบรรยากาศหลังฝนตกจ้า ที่จังหวัดชุมพรจ้า ดอกไม้ก็เริ่ม เบ่งบานสวยจ้า ออกมาเที่ยวจ้าออกมาข้างนอกมาเที่ยว หลังฝนหยุดตกแล้วจ้า มาเที่ยวด้านนอกก็จะมาเห็นเนี่ยจ้า มีลูกขนุนด้วยจ้า มีมะพร้าวตรงนี้ก็จะมีมะพร้าวที่ว่าสีเหลืองๆอะจ้ะ ลูกเขาจะสีเหลืองสวยดีจ้ะ ออกมาเที่ยวข้างนอกกันจ้า นอกเนี่ยจ้ะ ก็เห็น ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหแต่ว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะตรงนี้เนาะ ดอกไม้ก็สวยๆจ้า มาชมบรรยากาศหลังฝนตกกันจ้าวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงทะเลจ้ะแต่ว่าทะเลก็ยามหลังฝนตกก็น้ำจะขุ่นหน่อยจ้ะน้ำทะเลนะ แต่ตอนนี้ก็ชมดอกไม้สวยๆจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตามทางจ้ะทุกคน หลังฝนตกก็เนี่ยจ้ะ ก็ได้ขับรถมาผ่านตรงนี้จ้ะ ก็ชมวิวภูเขาจ้ะตรงนี้ภูเขา ทางไปทะเลจ้ะ เนี่ยจ้าตรงนี้ก็เป็นทะเลปากหาดจ้ะ ทะเลปากหาดของจังหวัดชุมพรจ้า ก็ออกมาเที่ยวชม หลังฝนหยุดตกจ้ะแต่ว่า นั่นแหละจ้ะ น้ำทะเลก็จะขุ่นหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกทุกวันจ้ะ ดูบรรยากาศหลังฝนตกกันจ้า บรรยากาศทะเลปากหาดจ้ะ จังหวัดชุมพร ก็จะมีธรรมชาตินี่แหละจ้ะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะก็ชมทะเลแบบนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพอเข้าฤดูร้อนหรือว่าอะไรทะเลก็จะสวยเนาะ อันนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะทุกคน ทะเลน้ำไม่ใสเท่าไหร่จ้ะ น้ำขุ่นจ้ะ ฝนตก อันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกจ้ะ เนี่ยจ้า มุมบรรยากาศวิวตรงนี้ก็จะสวยมากจ้ะทุกคน ก็พามาชมกันจ้า ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you thank you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย